เขาส่งบอลเหมือนแมจิก เขาชู้ตสามเหมือนเคอรี่ และก็ยังเป็น เอ็ม วี พี ถึงสองสมัยซ้อน นี่คือ Steve Nash
อีกหนึ่งอัจฉริยะที่ไร้แชมป์เขาคือนักบาสที่ดูธรรมดาที่สุดแต่กลับกลายเป็นหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาล Steve Nash ถึงแม้จะไม่มีแหวนแต่เขาเปลี่ยนเกมบาสไปตลอดกาล เนชเกิดที่แอฟริกาใต้โตที่แคนาดาในครอบครัวธรรมดา พ่อเป็นนักฟุตบอลแม่เป็นนักกีฬา เขาเล่นทั้งฮอกกี้ฟุตบอลลาครอสก่อนจะหันมาเอาจริงกับบาสเกตบอล เขาไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านศักยภาพไม่ได้มีความสูงที่โดดเด่นไม่ได้เร็วเป็นพิเศษแต่นั่นแหละ เขามีมุมมองต่อเกมที่เหนือกว่าใคร มหาลัยใหญ่ๆ ไม่ได้ให้ทุนเขาจนกระทั่งซานตาคลารากล้าพอจะมอบทุนให้กับเด็กคนนี้ เขาพาทีมเข้า เอ็น ซี เอ เอ สาม ปีติด และโชว์การยิงลูกโทษแบบ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตลอดช่วงมหาลัย ปี หนึ่งเก้าเก้าหก Dallas Mavericks draft เขาเป็นอันดับที่ สิบห้า และแฟนๆ ก็โห่ใส่ทันที หลายคนบอกว่าเขาไม่เหมาะกับ เอ็น บี เอ ตัวเล็กไปช้าไป และเป็นแค่เด็กแคนาดา เนชถูกส่งไปที่นั่งสำรองเล่นเพียงไม่กี่นาทีต่อเกม แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาใช้เวลาว่างในการศึกษาเกมดูวิดีโอและฝึกซ้อมเกินเวลาทุกวัน เขาพิสูจน์ว่าสมองที่แหลมคมก็สามารถคุมสนามได้เหมือนกับนักกีฬาระดับท็อป เนชได้โอกาสมากขึ้นเมื่อทีมปรับโค้ชและระบบใหม่ เขาจับคู่กับเดิร์กโนวิสกี้และไมเคิลฟินลีย์สร้างเกมรุกที่รวดเร็วและแม่นยำ แมฟเวอริกส์จากทีมบ๊วยกลายเป็นทีมเพย์ออฟประจำ ด้วยเนชเป็นจุดศูนย์กลาง เขากลายเป็นจอมจ่ายระดับลีก แอสซิสต์เฉลี่ย เจ็ดถึงแปด ครั้งต่อเกม และยิง สาม คะแนนระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก เนชทำให้การจ่ายบอลกลายเป็นอาวุธที่ไม่ใช่ทางผ่าน ปี สองพันสี่ Phoenix Suns เซ็นสัญญากับเนชอีกครั้งหลังปล่อยให้เขาหลุดมือไปตอนเป็น rookie โค้ชไมค์ดีแอนโทนีสร้างระบบ เซเว่น Second or Less ให้ทีมเล่นเร็วที่สุดทุก play เนชกลายเป็นหัวใจของเกม คุมจังหวะได้ทั้งสนามด้วยความแม่นยำ เขากลายเป็นผู้เล่นอันดับ สอง ในประวัติศาสตร์ที่ได้ เอ็ม วี พี สอง ปีซ้อน โดยที่ไม่พึ่งร่างกายแต่พึ่งสมองและเทคนิค อามาเร่ สตาดามายโจ จอห์นสัน และชอนแมเรียนกลายเป็นออลสตาร์เพราะการจ่ายบอลของเนช He was a system by himself Mike D'Antoni พูดไว้ก็คือ Nash เนี่ยคือระบบด้วยตัว Nash เองนะครับปี สองพันห้า Suns เข้าถึงรอบ Conference Final แพ้สเปอร์ที่มีทิมดันแคน ปี สองพันเจ็ด โอกาสทองมาอีกครั้งแต่ดันมีเหตุการณ์ที่โรเบิร์ตออรี่ผลักเนชจนล้มไปโดนโต๊ะข้างสนาม ผลก็คือเพื่อนร่วมทีมอย่างอามาเร่และบอริสเดียวถูกแบนทำให้ซันแพ้สเปอร์อีกครั้ง หลายคนเชื่อว่าถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์นั้นของซันเนี่ยเนชน่าจะได้แหวนมาใส่แน่นอนนะครับ นี่คือโชคชะตาที่โหดร้ายที่สุดของผู้เล่นอัจฉริยะที่ไร้แหวนเลยเนชจ่ายแอสซิสต์รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบห้า ครั้งเป็นอันดับ สี่ ตลอดกาล ยิง สาม แต้มเฉลี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเคอรี่บางฤดูกาลซะอีก และสูงกว่าทั้งเลบรอนและโคบี้ทำสถิติ ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ ได้ถึง สี่ ครั้งก็คือยิงจาก สอง แต้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม แต้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์จุดโทษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เทียบเท่ากับลาร์รี่เบิร์ดเขาคือ point guard คนแรกที่คว้า เอ็ม วี พี ได้ สอง สมัยโดยที่ไม่มีแชมป์ติดตัวเลย ได้ All เอ็น บี เอ First Team สาม ครั้งและ All Star แปด สมัย He is the most unselfish superstar I ever seen Dirk Nowitzki ได้กล่าวไว้นะคือเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เห็นแก่ตัวน้อยที่สุดที่เขาเคยเจอ Nash ย้ายไปเลเกอร์เพื่อจับคู่กับโคบี้และดไวท์ฮาวเวิร์ดและพอลกาซอลหวังจะคว้าแหวนสักครั้ง แต่ด้วยอายุและอาการบาดเจ็บเรื้อรังทำให้เขาเล่นได้ไม่เต็มที่ เขาลงเล่นได้ไม่กี่เกมในปีสุดท้ายก่อนประกาศแขวนรองเท้าพร้อมกับคำขอบคุณจากแฟนบาสทั่วโลก Nash คือแรงบันดาลใจของ point guard รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่เทยังหรือลูก้า เขาทำให้ทั้งโลกเห็นว่า point guard ไม่จำเป็นต้องสูงหรือเร็วแค่เข้าใจเกมก็พอ เขาทำให้ทุกคนเริ่มนับถือการจ่ายบอลเหมือนกับการทำแต้ม เขาเปลี่ยนวิธีการเล่นเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ให้กับตำแหน่งนี้ เขาอาจจะไม่มีแหวนแต่เขามีสิ่งที่นักบาสหลายคนไม่มีคือความเคารพจากทุกคนในวงการ เขาคือผู้นำที่ไม่ต้องตะโกนแต่ทุกคนเดินตาม เขาไม่ได้เด่นเพราะ dunk หรือไฮไลท์แต่เพราะเขาทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้มีโอกาสดูดีขึ้น It what you do in the dark put you in the light นะครับ Steve Nash ได้กล่าวไว้คือสิ่งที่เราทำในที่มืดเนี่ยที่จะพาเราไปยืนในแสงสว่าง เขาคือผู้ชายตัวจริงที่ทำงานหนักโดยไม่ต้องให้ใครเห็น เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จจริงไม่ได้เกิดขึ้นตอนคนมอง แต่มันเริ่มตอนที่ไม่มีใครสนใจคุณเลย และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามกด repost กดทุกอย่างได้เลยนะครับผมผมรักการ์ดคนนี้มากนะครับ นี่คือทีมที่ผมเชียร์สมัยนู้นด้วยนะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ